สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนได้สมาชิกใหม่มาเพิ่ม นี่ ซื้อคอฟคอฟฟี่ หมาบานๆธรรมดาอ่ะ <laughs> อันนี้พามาโคราชนำอีฟี่ คอฟฟี่ กำลังดื้อ <laughs> ฟี่ ฟี่ฟี่ไหนไปเล่นดูไหนกระดูกอยู่ใสกระดูกอยู่ใส ไปเอากระดูกมาแล้ว กระดูกอยู่ใสใส ฟี่ กระดูกดู นี่มานี่เร็วเร็ว นี่นี่นี่ ฟี่ ฟี่ฟี่ นี่แน่อันนี้อ่ะเดี๋ยวโอ้จิ้มตา อ่ะ เอาโดนนี่นี่นี่ ทางนี้เร็ว นี่อันนี้มันกระดูกคน ฟิวอันนี้เร็วเร็ว เงียบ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  <laughs> กระดูกคนมันเข้มบ่นี่เร็วเร็วเนี่ย เจ็บเด้มันเจ็บเด้ ฟี นี่นี่นี่ เอ้า อ่ะนี่นี่ กระดูกบ่ ฟี ฟีฟี ครับฟี ครับฟี เออเออเจ็บเจ็บ เออเออมานี่มาทางนี้นะเร็ว ทางนี้นะ ไปละคุณพ่อบ้านกำลังจีตื่นไปเฮ็ดงานละ อาบน้ำให้ยังดูนั่น <laughs> อีฟิอีฟิ อันนี้ ไปละ บ่บ่ปีนบ่ขึ้นมาดอก ไหน โชว์ดูโชว์ดู ฟิ ฟิฟิ ครับฟิ ครับฟิ อ่ะคันเดี๋ยวจับอาบน้ำนะจับอาบน้ำนะ เบิ่งพัฒนาการเพิ่น เพิ่นจะขึ้นบ้านให้เบิ่ง ตอนทำมาใหม่ๆยังเข้าบ้านบ่เป็น นี่ มาละมาละ นี่ นี่เปิดประตู เปิดเข้ามาแล้วเปิดเข้ามา นาน เรียบร้อยจ้า นี่ ทานหมดแล้ว <laughs> หมดแฮง อืม อืม นอนแล้ว ฟี่ แม่นหยังนี่น่ะ เมื่อยก็เป็นติฟี่ ฮะ
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพนนำแหน่เด้อจ้า